ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดของรถยนต์เมืองไทยนั้นร้อนระอุยิ่งกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ หลังจากเมื่อวานก็ได้มีการเปิดตัว Yaris ATIV หลายๆท่านก็บอกว่าราคานั้นก็ถือว่าไม่ได้แรงนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ Toyota สมัยก่อน ที่สมัยก่อนเนี่ยทำราคาดุกว่านี้นะครับ แล้วก็ยังมีค่ายรถยนต์จีนอย่าง Chery นะครับ ก็ได้ส่ง Jaecoo 5 EV ที่เข้ามาเขย่าตลาดด้วยราคาที่ทำให้ทุกท่านนั้นต้องอ้าปากค้างกันมาแล้วนะครับ แต่นี่อาจจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะว่าเบื้องหลังสงครามราคาอันดุเดือดนี้นะครับ มันกำลังจะมีเทคโนโลยีอันใหม่อันหนึ่งที่พร้อมที่จะทำให้ราคาของรถยนต์ไฟฟ้านั้นถูกอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะครับ ชนิดที่ค่ายญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง แล้วอาจจะถึงขั้นต้องล้มหายตายจากไปเลยก็ได้จากบทความของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเจาะลึกไปถึงเกมพลิกวงการอันใหม่ของค่ายจีนนะครับ ที่ไม่ได้อยู่บนตัวรถธรรมดานะครับ แต่เป็นไพ่ใบสำคัญจริงๆ ที่จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าของจีนที่ว่าถูกแล้วในตอนนี้ ยังจะถูกลงอีกอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเล่ารายละเอียดให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ถ้าท่านผู้ชมกำลังจะเจอสงครามราคาอันร้อนระอุท่านผู้ชมก็ต้องมองหาแอร์ดีๆไว้สักตัวนะครับ เพื่อลดความร้อนตรงนั้นก็คือแอร์อย่าง Haier รุ่น Candy นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนนี้มีโปรโมชั่นเรียกว่าถูกมากๆเลยนะครับ ราคาหน้าเพจของเราอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปที่ Shopee ก็จะมีโค้ดส่วนลดพิเศษให้นะครับ ก็เหลือประมาณแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าแอร์สมัยนี้นะครับ ราคาจะอยู่เพียงแค่ 5,000 กลางๆเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็คลิกเข้าไปดูในลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ
Speed แอร์ดีการันตีคุณภาพ มีระบบ Turbo Cool ช่วยเร่งความเย็นให้เร็ว ทันใจมากขึ้นถึง 47%และระบบ Triple Air 4 ช่วยกระจายลมเย็นให้ไกลมากขึ้น เย็นทั่วถึงทั้งห้อง พร้อมด้วยดีไซน์สวยงาม ช่วยเสริมการตกแต่งห้องได้อย่างเรียบหรู สินค้าในตะกร้าพร้อมส่ง กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมยังจำเรื่องราวเกี่ยวกับแบตเตอรี่ CATL ที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่โซเดียมไอออนของเขาได้ไหมครับ ที่เราเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังในช่วงเดือนเมษายนปี 2025 แต่ว่ามีข่าวล่าสุดอันน่าสะพรึงออกมานะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคม 2025 นี้ เป็นเรื่องของการเริ่มผลิตเชิงพาณิชย์ แล้วก็การประยุกต์ใช้ในรถยนต์จริงนะครับ ของแบตเตอรี่โซเดียมไอออนอันนี้นะครับ ซึ่งถือเป็นการพัฒนาที่สำคัญอย่างยิ่งแล้วนะครับซึ่งเหตุผลที่ทำให้เราต้องหยิบเรื่องนี้เนี่ยมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเริ่มที่จะผลิตเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ หรือว่า mass production ซึ่งข้อมูลใหม่จาก CATL ระบุว่าได้เริ่มเดินหน้าแผนการผลิตแบตเตอรี่โซเดียมไอออนที่ชื่อว่า Naxtra นะครับ เป็นจำนวนมาก โดยมีกำหนดการผลิตสำหรับรถบรรทุกหนักในเดือนมิถุนายน แล้วก็สำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในเดือนธันวาคม 2025 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนผ่านจากการประกาศไปสู่การใช้งานจริงสักที ซึ่งก็มีการเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจออกมาว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามีการเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดเทคนิคเพิ่มเติมเช่นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่เป็นโซเดียมไอออนนั้นก็จะมีพลังงานที่หนาแน่นมากกว่าเดิมที่ 175 กิโลวัตต์ ซึ่งเทียบเท่ากับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือว่า LFP แล้วนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ผลิตเจ้าแบตเตอรี่โซเดียมไอออนหรือว่าแบตเตอรี่เกลือ มันจะไม่สามารถทำให้ความหนาแน่นนั้นมันเท่ากับลิเธียมไอออนได้นะครับ แล้วก็คุณสมบัติเด่นๆอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถทนในอุณหภูมิที่ต่ำขนาด-40 องศาเซลเซียสได้ ซึ่งก็จะเป็นคุณสมบัติที่ชาวต่างประเทศโดยเฉพาะในเมืองหนาวนั้นค่อนข้างที่จะชื่นชอบเลยนะครับ แล้วก็ยังมีการยืนยันที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งออกมา ข่าวเขาบอกว่าเรื่องราคามันก็ต่ำมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าเป้าหมายที่ Naxtra นั้นจะทำออกมาก็คือ 10 ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม หรือว่าประมาณ 300 กว่าบาทก็จะซื้อแบตเตอรี่ได้กิโลวัตต์หนึ่งนั่นเอง แล้วอายุการใช้งานก็ยาวนานถึง 3.6 ล้านไมล์นะครับ หรือว่าเกือบ 6 ล้านกิโลนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการตอกย้ำถึงศักยภาพของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจที่สุดเนี่ยเขาบอกว่า CATL มีการประกาศว่าเจ้าแบตเตอรี่โซเดียมไอออนนั้น อาจจะมีราคาที่ต่ำกว่าลิเธียมไอออนสมัยก่อนที่เขาเคยทำถึง 90% นะครับท่านผู้ชม โอ้โห เรียกว่าราคานั้นเกือบที่จะต่ำมากกว่าถึง 100% ไปแล้วนะครับ CATL ประกาศออกมาว่ามันจะถูกกว่าลิเธียมไอออนแบบไม่กักถึง 90% กันเลยทีเดียว แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากผู้ผลิตรถยนต์นะครับ ว่ามีการลดราคารถยนต์รุ่นที่ใช้แบตเตอรี่นี้ลงอย่างมีนัยสำคัญแล้วหรือไม่ โดยสรุปนะครับมีการคาดการณ์แล้วก็รายงานรถยนต์หลายรุ่นว่าจะเริ่มใช้แบตเตอรี่โซเดียมไอออนจาก CATL นั้นเร็วๆนี้นะครับ แต่ยังต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการจากค่ายรถยนต์แต่ละค่ายเพื่อยืนยันรุ่นแล้วก็ราคาจำหน่ายที่ชัดเจน ซึ่งเขาบอกว่าปลายปีนี้ก็จะเริ่มทยอยส่งมอบแบตเตอรี่ตัวนี้ได้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เรานั้นเรียกว่าแทบจะช็อกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ CATL บอกว่าต้นทุนมันจะถูกกว่า LFP ถึง 90% นะครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อเลยทีเดียว แล้วถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนึกภาพไม่ออกนะครับว่า 90% ของแบตเตอรี่ Naxtra นั้น มันจะลดลงมากมายขนาดไหน เราทำเป็นแบบจำลองออกมานะครับ เปรียบเทียบระหว่างแบตเตอรี่ BYD Dolphin กับ BYD Seal ถ้าเกิดแบตเตอรี่ 2 แบบนี้จากดั้งเดิมที่เป็น LFP เปลี่ยนมาเป็นโซเดียมไอออนของ Naxtra ของ CATL นะครับ มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ว่า ก่อนอื่นเราต้องมาทราบก่อนนะครับว่าเป้าหมายของ Naxtra ที่เขาจะทำแบตเตอรี่โซเดียมนั้น เขาประกาศออกมาเลยว่า 1 กิโลวัตต์เขาจะทำราคาอยู่ที่ 10 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ หรือว่าประมาณ 300 กว่าบาท ซึ่งถ้าเกิดเป็นข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ราคาแบตเตอรี่ที่ BYD เขาเคยประกาศออกมานะครับสำหรับราคาแบตเตอรี่ 44.9 กิโลวัตต์เขาเคยประกาศของ Dolphin ออกมาว่า 309,364 บาทนะครับ ซึ่งเขาเคยประกาศมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเอามาคำนวณราคาที่เป็นแบตเตอรี่ใหม่ก็คือแบตเตอรี่โซเดียมไอออนของ Naxtra นะครับ เราก็ต้องเอา 44.9 กิโลวัตต์มาคูณด้วยราคาที่ทางด้าน Naxtra เขาต้องการนั่นเองนะครับ หรือว่า CATL อยู่ที่ 365 บาท มันก็จะได้เท่ากับ 16,388 บาทต่อ 44 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าจากดั้งเดิม LFP Blade Battery อยู่ที่ 39,364 บาท จะเหลือเพียงแค่ 16,388 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห ตรงนี้ถือว่าลดลงแบบเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นเลยนะครับ ถึง 90% แล้วถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่ของ BYD Seal รุ่น Dynamic ขับหลังนะครับ ราคาในปัจจุบัน 61.4 กิโลวัตต์ ที่เป็น Blade แบตเตอรี่ BYD คิดถึง 451,289 บาทนะครับ แต่ถ้าเราเอามาคำนวณเป็นราคาแบตเตอรี่ใหม่ที่เป็น Naxtra โซเดียมไอออนของ CATL นั้น ก็จะอยู่ที่ 61.4 กิโลวัตต์คูณ 365 บาท ก็จะเท่ากับ 22,411 บาทนะครับ จากลูกละ 450,000 เหลือ 22,000 โอ้โห ถ้าเป็นไปตามนี้ได้นะครับ ราคารถยนต์ หรือว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะลดลงมามากขนาดไหน ซึ่งจากข้อมูลที่เราเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเราจะเอามาหักลบกับราคาแบตเตอรี่เดิม แล้วก็เอา Naxtra รุ่นใหม่ไปรวมนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคารถที่แท้จริงเนี่ยมันน่าจะลดลงประมาณไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น BYD Dolphin รุ่นเริ่มต้นนะครับในปี 2025 ราคารถใหม่จะอยู่ที่ 499,900 บาท ลบด้วยแบตเตอรี่ LFP นะครับก็คือ 39,364 บาท แล้วถ้าเกิดเอา Naxtra Sodium Ion เข้าไปนะครับ รวมเข้าไปก็คือ 16,388 บาท ก็จะเหลือ 26,924 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็น BYD Seal นะครับ รุ่น Dynamic ราคาปัจจุบันจะเหลือเพียงแค่ 999,900 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดมาหักลบกับ LFP เดิมก็คือ 451,289 บาท แล้วก็เอาไปรวมกับเจ้า Naxtra โซเดียมไอออนก็คือ 22,411 บาท ก็จะเหลือราคาลดแค่ 371,022 บาทนะครับ โดยสรุปก็คือเจ้า Dolphin ก็มีโอกาสที่จะราคาลดลงมาจาก 500,000 เหลือเพียงแค่ 200,000 บาทต้นๆเท่านั้น หรือว่า BYD Seal นะครับที่ราคาเดิมเกือบๆ1ล้าน ก็อาจที่จะเหลือเพียงแค่ 570,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวเลขใหม่อันนี้เนี่ยยิ่งตอกย้ำให้เห็นเลยว่า ถ้าเกิดนำเทคโนโลยีแบตเตอรี่โซเดียมไอออน Naxtra เข้ามาใช้แล้วจริงๆนะครับ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงราคาอย่างมหาศาลกับตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามากมายขนาดไหนเลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องมีคำถามแน่นอนนะครับว่ามันมีคุณภาพเทียบเท่าของเดิมมากขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดราคามันจะต่ำลงมาถึง 90% ขนาดนี้นะครับ เราก็เลยไปสรุปจุดเด่นนะครับ หรือว่าข้อควรพิจารณามาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันรวบรวมของเจ้าแบตเตอรี่ Naxtra Sodium Ion มาให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ จุดเด่นหรือว่าข้อดีของมันก็คือต้นทุนนั้นมันต่ำมากจริงๆ Naxtra นั้นมีศักยภาพในการลดต้นทุนการผลิตแบตเตอรี่ต่ำลงได้มหาศาล ซึ่งก็จะทำให้ ราคารถยนต์นั้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ ความหนาแน่นของพลังงานนั้นก็สูงขึ้น สามารถทำความหนาแน่นพลังงานได้ถึง 175 กิโลวัตต์ ซึ่งก็จะสูงกว่าแบตเตอรี่ LFP ที่ใช้ในทั่วไปในปัจจุบันนะครับ อายุการใช้งานนั้นก็ยาวนาน มีความทนทานสูงนะครับ สามารถใช้งานนานถึง 3.6 ล้านไมล์หรือว่า 5 ล้าน8แสนกิโลเมตรกันเลยทีเดียว หรือว่าความปลอดภัยนั้นก็สูงนะครับ มีความเสถียรภาพทางเคมีทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดเพลิงไหม้ต่ำกว่าลิเธียมไอออนอีกนะครับ โอ้โห เรียกว่าการ thermal runaway จากแบตเตอรี่โซเดียมไอออนนั้นมันจะต่ำลง แล้วก็อาจจะมีคำถามว่าเจ้าแบตเตอรี่โซเดียมไอออนเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเยอะไม่ใช่เหรอแอดนะครับ ก็อาจจะมีคนถามแบบนี้มา แต่ว่าเท่าที่ได้ข้อมูลจาก CATL มานะครับ แบตเตอรี่ Gen 2 ของ Naxtra นั้น น้ำหนักจะไม่มากอีกต่อไปแล้วนะครับ เรียกว่า CATL นั้นปิดช่องโหว่ทุกอย่างที่เคยมีปัญหาจากโซเดียมไอออนแต่ก่อนนี้หมดเลยนะครับ เอาง่ายๆว่าดีกว่า LFP เกิดเพลิงไหม้น้อยกว่า แล้วก็ราคานั้นถูกกว่า 90% นะฮะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับค่ายรถยนต์อื่นๆ ที่จะต้องมาแข่งกับค่ายจีนในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนข้อจำกัดเดียวที่เห็นว่าจะมีอยู่ในตอนนี้ก็คือเจ้า Naxtra นั้นยังไม่สามารถทำความหนาแน่นได้เท่ากับ NMC นะครับ ซึ่งแม้ว่ามันจะดีกว่า LFP นะครับ แต่ในสื่อนี้เขาบอกว่ามันก็ยังมีความหนาแน่นพลังงานที่ต่ำกว่า NMC อยู่ดีนะครับ ซึ่ง NMC ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีค่ายอย่าง Tesla นะครับ มาใช้ NMC แล้วก็ทำให้ความหนาแน่นในระยะทางได้มากกว่า LFP นะครับ แต่ว่าค่ายจีนตอนนี้กำลังจะมาแก้เกมด้วยการใช้แบตเตอรี่ที่ราคาถูกลงอย่าง Naxtra นะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆนะครับสำหรับค่ายรถยนต์อื่น สุดท้ายนะครับ เมื่อโลกที่เคยตกตะลึงกับความสามารถด้านราคาของรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนวันนี้ เทคโนโลยีแบตเตอรี่โซเดียมไอออนอย่าง Naxtra ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ได้มาเพื่อแข่งขันธรรมดาแล้วนะครับ แต่กำลังมาเพื่อยึดครองตลาดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ราคารถยนต์ไฟฟ้าที่เราคาดไม่ถึงกลายเป็นความจริงนะครับ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่จีนจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับ ด้านเทคโนโลยียานยนต์ โดยเฉพาะในเรื่องราวของราคาอย่างเบ็ดเสร็จสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากเรื่องราวไว้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมีข้อคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องแบตเตอรี่ตัวใหม่ก็สามารถคอมเมนต์ที่ช่องคอมเมนต์ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับเราจะนำข้อมูลข่าวสารมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ